สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV วันพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV มาให้ดูกันอีกครั้งนะครับก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นะนั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 41 กันแล้ว4จับเอกกันแล้วนะ part ที่ 4 จับเอกกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นคลิปพิเศษเหมือนกันเพราะว่าในคลิป Q&A คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำถามของน้องคนเดียวเลยนะครับซึ่งน้องเขาเนี่ยตั้งมาถึง 60 ข้อ แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในคลิปนี้เนี่ยจะตอบหมดทั้ง 60 ข้อหรือเปล่านะไปไม่ต้องรอช้าเราไปดูคำถามข้อแรกในวันนี้กันเลยนะฮะราชินีอิลูเมียสามารถสั่งใครได้บ้างครับใน The Temple มีข้อยกเว้นไหมหรือว่าสั่งได้ทุกคน แล้วนางกับเบื้องบนของเวด้าที่สั่งกักขังมาจ้าใครใหญ่กว่ากัน ข้อแรกก่อนนะพี่คิดว่าตำแหน่งของอิลูเมียเนี่ยเธอเนี่ยใหญ่ที่สุดเพราะเป็นผู้นำของเวด้าซึ่งการที่เธอแบบต้องครอบครองอาณาจักรของกึ่งเทพเนี่ยมันจะต้องมีสภาครับที่คอยให้คำปรึกษาแต่ว่าอำนาจสูงสุดเนี่ยจะเป็นของอิลูเมียคนเดียวนะดังนั้นคำตอบแรกก็คือราชินีอิลูเมียเนี่ยสั่งได้ทุกคนในเวด้าเลยฮะแล้วก็ในข้อมูลที่ 2 ที่น้องสงสัยเกี่ยวกับที่ปรึกษาใช่ไหมในตอนนั้นพี่ขอเล่านิดนึงจากประวัติมาจ้าเนี่ยตอนที่มาจ้าโดนปลดเนี่ยสภาพวกนี้แหละสั่งปลดแล้วก็แต่งตั้งอิลูเมียซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอิลูเมียที่เพิ่งขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งของสภาเหมือนตัวเองเนี่ยยังใหม่อยู่ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นผู้นำสูงสุดก็ตามอะไรประมาณนี้แต่ overall จริงๆนะยืนหนึ่งสั่งได้ทุกคนในเวด้าเนี่ยครับคำถามข้อต่อไปทูเรนนับถืออิลูเมียบ้างไหมเห็น2คนนี้ไม่ค่อยพูดกันสักเท่าไหร่แต่อิลูเมียก็ไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้วพี่คิดว่าทูเรนเนี่ยก็นับถืออิลูเมียนะเพราะว่าจากประวัติของเขาเนี่ยทำให้รู้ว่าอิลูเมียนี่แหละเป็นคนแบบมอบหมายให้อลิสเตอร์เนี่ยดูแลทูเรนหลังจากที่เขาจุติขึ้นมาเนี่ยฮะแต่ด้วยความที่ทูเรนเนี่ยมีนิสัยแบบยิงยิงเวียงเวียงนิดนึงแหละถึงจะนับถืออิลูเมียแต่ว่าคงไม่ได้แบบคานเข่าอะไรประมาณนี้นะฮะคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าที่จริงแล้วอลิสเตอร์กลัวทูเรนขึ้นมาแย่งตำแหน่งจริงๆแต่แรกจึงพยายามบ่ายเบี่ยงการสอนวิชาต่างๆหรือว่ารู้เรื่องและคาดเดาที่อิลูเมียจะขับไล่ตัวเองออกจากเวด้าวงเล็บสรุปง่ายๆอลิสเตอร์รู้ตัวบ้างหรือเปล่าเรื่องที่อิลูเมียต้องการขับไล่ตนออกไปส่วนตัวเนาะพี่คิดว่าอลิสเตอร์เนี่ยด้วยความที่เขาเลี้ยงทูเรนมาตั้งแต่จุติตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเขารู้อยู่แล้วฮะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมันเก่งเกินเบอร์สักวันมันจะแย่งตำแหน่งเขาเขาก็เลยบ่ายเบี่ยงไม่สอนอันนี้เป็น fact ที่แบบทุกคนเข้าใจทุกคนรู้ใช่ปะซึ่งพี่คิดว่าอลิสเตอร์ที่เขาทำอย่างนี้เพราะเขากลัวนั่นแหละตามที่น้องบอกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เขาจะรู้หรือเปล่าว่าอิลูเมียจะขับไล่อิลูเมียอยู่เบื้องหลังในการแบบว่าให้ทายทูเรนต่างๆเนี่ยพี่คิดว่าอลิสเตอร์อาจจะตังหงิดตังหงิดอาจจะรู้แต่ว่ายังไม่ชัวร์อะไรประมาณนี้นะแต่อย่าลืมนะอิลูเมียเนี่ยเธอเป็นเทพผู้หยั่งรู้ครับเธอเนี่ยหูตาเป็นสับปะรดนับใครทำอะไรรู้หมดดังนั้นใครจะมาแบบขี้โกงขี้โกงใครจะมาทรยศเนี่ยเธอก็ต้องรู้นะคำถามข้อต่อไปทำไมอิลูเมียถึงต้องการขับไล่อลิสเตอร์ออกไป การคิดไม่ซื่อหรอ หรือเป็นอันตรายต่อคนหรือว่าเหตุผลอื่น พี่คิดว่าเหตุผลข้อเดียวที่อิลูเมียขับไล่อเลสเตอร์ก็คืออเลสเตอร์ไม่ศรัทธาแสงอีกต่อไป ด้วยความฉลาดของเขาเนี่ยเขาเป็นเนื้อร้ายที่ถ้าหากอิลูเมียยังไม่ตัดอ่ะมันจะเหมือน volkath ตอนที่เบรนตายอ่ะนึกออกไหมพระนางเห็นอันนั้นมาแล้ว ดังนั้นอะไรก็ตามที่คิดว่าจะ interfere หรือว่าจะทำให้เวด้าเนี่ยซวยหรือทำให้พระนางซวยในอนาคตเนี่ยพระนางตัดไฟแต่ต้นลมหมดขับไล่มันออกไปแล้วด้วยความที่อเลสเตอร์เนี่ยโคตรฉลาดจะให้มาขับไล่ง่ายๆใส่ร้ายง่ายๆเนี่ยไม่ได้เนี่ยสรุปก็คือเหตุผลเนี่ยพระนางรู้แหละว่าเลสเตอร์เนี่ยเป็นพิษต่อเวด้าก็เลยขับไล่ออกไปจบถ้าช่วงก่อนการเจออีกครั้งในศึกครั้งสุดท้ายของลูกศิษย์และอาจารย์อเลสเตอร์คิดวนไปวนมาและคิดที่จะสงบศึกกับทูเลนทูเลนจะทรยศแสงมาอยู่กับอเลสเตอร์ไหมแล้วถ้าอเลสเตอร์คิดได้จริงๆจากที่ทูเลนเกลียดจะยอมให้อภัยอาจารย์ผู้เลี้ยงดูของตัวเองไหมเพราะดูจากการกระทำแล้วทูเลนเพียงต้องการให้อเลสเตอร์ให้ความสำคัญกับตนเองและสนใจตัวเองมากกว่าตำรากลอนงี่เง่าเอาคำถามแรกก่อนนะครับอันนี้เป็น scenario ที่น้องคิดขึ้นมาใช่ไหมว่าถ้าหากก่อนศึกครั้งสุดท้ายเนี่ยสองคนนี้มาเจอกันอีกครั้งแล้วอเลสเตอร์เนี่ยเหมือนไปดีลกับทูเลนว่าลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยโอเคแล้วมาอยู่ล็อกไฮกับอาจารย์ไหมใช่ไหมคำตอบคือไม่นะฮะไม่ไปอยู่ทำไมอ่ะในเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างที่น้องยกมาในเรื่องที่แบบเขางอนอเลสเตอร์ในเหตุการณ์เนื้อเรื่องเสริมของเขาเนี่ยมันเกิด for a while สักพักหนึ่งแล้วฮะซึ่งในช่วงนี้ต่างคนต่างเติบโตในสายของตัวเองหนุ่มทูเลนก็กลายเป็นเทพสายฟ้าคนใหม่เป็น1ใน3จอมเทพของเวด้าตอนนี้เขาหยิ่งผยองเขาเก่งเขาหล่อเขาเบอร์หนึ่งและส่วนอเลสเตอร์ก็แตกไปทางล็อกไฮแล้วตอนนี้ไปเป็นมันสมองของล็อกไฮแทนอันนี้น้องเหมือนที่พี่เคยบอกในหลายๆคลิปเลยว่าในส่วนตัวพี่อะนะ character ของสองคนนี้เนี่ยเขาเกลียดกันลึกกว่าที่เราคิดการที่แบบเจอเหตุการณ์เดียวแล้วแบบมาสงบศึกแล้วชวนมาอยู่แล้วให้อภัยทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้เลยอะแล้วมันก็ตอบเหตุผลต่อเนื่องได้เลยว่าน้องบอกอเลสเตอร์คิดได้แล้วว่าตัวเองผิดใช่ไหมแล้วทูเลนจะให้อภัยไหมไม่เกี่ยวช่างดิช่างแม่งเวลามันผ่านมาสักพักแล้วไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยฮะถ้าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดแบบหลังจากเนื้อเรื่องเสริมไม่นานทูเลนอาจจะให้อภัยก็ได้แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าพอมันเกิดมาสักพักเวลามันห่างความรู้สึกมันจางไปแล้วน้องอาจารย์จะมาคิดได้ไม่คิดได้ไม่เกี่ยวกับเขาเขาไม่สนใจนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้ากลับกันถ้าทูเลนรู้สึกหยุดเคียดแค้นอเลสเตอร์และตามไปง้อถึงที่ก่อนศึกสุดท้ายที่ล็อกไฮอเลสเตอร์จะยอมรับไหมถ้ายอมรับทั้งสองจะอยู่ล็อกไฮด้วยกันหรือเปล่าแล้วทูเลนต้องมีการถ่ายเลือดอบิสไหมอันนี้สลับฝั่งกันนะครับซึ่งทูเลนเนี่ยเมื่อก่อนเขามีความผูกพันกับอเลสเตอร์ที่เป็นอาจารย์ที่เป็นแบบคนเลี้ยงมาใช่ไหมแต่ฝั่งอเลสเตอร์เองอ่ะเป็นฝ่ายที่เกลียดทูเลนก่อนเกลียดมาตั้งแต่เนื้อเรื่องเสริมแล้วการที่ทูเลนมาหยุดแบบเคียดแค้นว่าเฮ้ยเขาเป็นอาจารย์ของเรานี่เขาเคยทำดีกับเราเราย้ายไปอยู่ล็อกไฮกับอาจารย์ดีกว่าแล้วอเลสเตอร์จะยอมรับไหมพี่ว่าเขาไม่แคร์นะจะมาก็มาแต่ว่าอย่ามาล้ำเลิกบุญคุณอย่ามาทำแบบว่ามี connection อ่ะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วอเลสเตอร์เนี่ยมันตัดทูเลนไปได้ตั้งนานแล้วเนี่ยในเนื้อเรื่องเสริมของทูเลนอ่ะเป็นฝ่ายทูเลนเองเนี่ยที่รู้สึกกับอเลสเตอร์แต่อเลสเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกใน way เดียวกับทูเลนอ่ะแล้วน้องบอกว่าถ้าสมมุติทูเลนเนี่ยตัดสินใจมาที่ล็อกไฮ ทูเลนก็ต้องถ่ายเลือดอบิสครับอันนี้มันเหมือนเป็นกฎเหล็กของคนที่จะมาอยู่ที่นี่นะทุกคนต้องถ่ายเลือดหมดคือคำถามที่น้องถามเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายประเด็นนะดังนั้นถ้าสมมติไม่เข้าใจอะไรเนี่ยพิมพ์มาถามพี่เพิ่มได้นะเพราะพี่เนี่ยจะพูดแบบโดยรวมไปเลยคำถามข้อต่อไปอเลสเตอร์ได้รับการถ่ายเลือดหลังจากมาที่อบิสหรือเปล่าหรือว่าไม่อันนี้เหมือนที่บอกนะพี่คิดว่าทุกคนที่มาที่ฝั่งล็อกไฮม์เนี่ยต้องได้รับการถ่ายเลือดทั้งหมดอาจจะมีข้อยกเว้นบางตัวเช่นโอเมนอย่างเงี้ยโอเมนเขามีเลือดปีศาจอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าจะเป็นอาดูอินที่ไม่มีร่างกายมีแต่จิตวิญญาณหรือเป็นน้องซิปที่แบบอยู่ที่นี่อยู่แล้วเหมือนกันเหมือนโอเมนนะครับคำถามข้อต่อไป volkath กับอเลสเตอร์เคยรู้จักกันหรือเปล่าหรือว่าเรื่องราวตอนที่ volkath ทรยศแสงสว่างตอนนั้นอเลสเตอร์ยังไม่เกิดพี่คิดว่า2คนนี้รู้จักกันนะเพราะไทม์ไลน์ในช่วงที่อเลสเตอร์เนี่ยทรยศไปที่ล็อกไฮเนี่ยพี่ว่าตอนนั้น volkath ยังอยู่ volkath เนี่ยยังไม่ตายจากศึกครั้งแรกอันนี้พี่กล่าวเองนะเพราะว่ามันไม่มีไทม์ไลน์ชัดเจนนะว่าอเลสเตอร์เนี่ยเกิดตอนไหนหรือว่าแบบไปล็อกไฮตอนไหนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็วีรกรรมของ volkath เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนที่อยู่เวด้าเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นแผลในใจของชาวเวด้าทุกคนนะฆ่าอาจารย์เบนของเราอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคำถามข้อต่อไปอเลสเตอร์จะรู้จัก volkath ผ่านตำราหรือคำบอกเล่าบ้างหรือเปล่าตั้งแต่เข้าไปดำรงตำแหน่งเทพสายฟ้าที่เวด้าอันนี้เขาตอบเหมือนข้อ8เลยนะพี่คิดว่าทุกคนที่อยู่ที่เวด้าเนี่ยรู้เรื่อง volkath อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไทม์ไลน์ของอเลสเตอร์เนี่ยมันไม่ชัวร์ว่าเขาเนี่ยเกิดตอนไหนอะไรยังไงตอนไหนถ้ามีข้อมูลอัปเดตเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีนะแต่อย่างที่บอกพี่คิดว่า2คนนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่คำถามข้อต่อไปเบรนแมนยาร่าเป็นไปได้ไหมว่า2คนนี้จะเป็นผลผลิตวงเล็บบุตรของเทพแห่งเทพที่ได้ทิ้งไว้เพื่อดำรงความสมดุลของอาธานอร์หรือเพื่อการอื่นๆเพราะจากรูปเทพแห่งเทพเหมือนว่ามีองค์หนึ่งมีกายเป็นสีขาวสว่างซึ่งเป็นไปได้ว่าสอดคล้องกับเบรนและอีกองค์หนึ่งมีกายสีดำซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเกี่ยวกับแมนยาร่าเหมือนกันและถ้าใช่2คนนี้จะมีมารดาเป็นมนุษย์หรือมนุษย์กึ่งเทพและฝั่งแมนยาร่าอาจจะเป็นปีศาจเพศเมียพี่มีความคิดเห็นทฤษฎีสมมติฐานของผมอย่างไรบ้างครับมันมีโอกาสใช่มากน้อยเพียงใดในความคิดของพี่ข้อนี้จริงๆน้องควรแตกแบบสัก 2-3 ข้อพี่จะได้ตอบแบบชัดเจนนะเพราะว่ามันมีหลายข้อสนับสนุนมากเลยนะในประโยคที่น้องบอกเนาะอันที่พี่เห็นด้วยกับน้องเลยก็คือทฤษฎีที่เทพแห่งเทพเนี่ยได้สร้างมนุษย์กึ่งเทพขึ้นมาแล้วก็ได้สร้างมนุษย์กึ่งปีศาจขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่าเขายังไม่ถูกพูดถึงนะซึ่งการสร้างเนี่ยมันอาจจะทำได้หลายแบบอาจจะมอบพลังให้สิ่งมีชีวิตแล้วว่าไปสืบพันธุ์กันเองสืบพลังกันเองหรือว่าสร้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์กึ่งเทพมนุษย์กึ่งปีศาจขึ้นมาเลยก็ได้นะครับก็ตามทฤษฎีเลยเหมือนที่บอกแหละเทพแห่งเทพใน comic เนี่ยมันมี2สีใช่ไหมก็คือร่างสีขาวและร่างสีดำซึ่งน้องบอกว่าเป็นตัวแทนของเบรนและแมนยาร่าอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าพี่ไม่ชัวร์นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ตัวของเราเองเนี่ยจะรู้แค่เบรนเป็นหลักนะเพราะแมนยาร่าเนี่ยจะพูดถึงแค่เนื้อเรื่องของวีราเท่านั้นแล้วก็เรื่องเพศของแมนยาร่าที่น้องบอกเนี่ยคือพี่ไม่ชัวร์เลยครับไม่รู้เลยว่าเป็นเพศไหนอาจจะไม่มีเพศด้วยซ้ำนะฮะเรื่องเทพแห่งเทพจริงๆพี่อยากจะรู้เพิ่มให้เยอะกว่านี้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันบอกมาแค่นี้เพราะถ้าหากเรารู้เนื้อเรื่องของเทพแห่งเทพเนี่ยเราจะสามารถแบบสืบสาวต้นกำเนิดของอาธานอร์ได้ลึกขึ้นกว่าตอนที่อุกกาบาตชนไปอีกนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าตอบหมดหรือเปล่านะถ้าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะคำถามข้อต่อไป การทำพันธสัญญากับวีราถ้าเป็นผู้ใช้มนต์ดำมือใหม่ที่เพิ่งเคยลองถ้าแข็งแกร่งไม่พอจะมีโอกาสตายไหมครับและถ้าตายวีราจะยังได้ประโยชน์อยู่ไหมส่วนตัวเนาะพี่คิดว่านักเวทมนต์ดำหรือคนที่ใช้พลังมนต์ดำเนี่ยเขาจะรู้โน้ตฮาวอยู่แล้วว่ามันมีวิธีแบบนี้อยู่คือถ้าหากจะทำพันธสัญญาเลือดหรือว่าทำพันธสัญญากับปีศาจเนี่ยมันจะมีพิธีการใช่ปะแล้วมันจะต้องแลกอะไรบางอย่างเพื่อได้รับพลังปีศาจรับพลังความมืดมาแต่พี่คิดว่าผู้ใช้มนต์ดำมือใหม่เนี่ยไม่กล้าทำนะเพราะเขารู้ดีครับว่าถ้าเขาไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยหนึ่งไม่มีประโยชน์แล้วเขาก็จะตายไปเลยแล้วก็น้องถามว่าวีร่าจะได้ประโยชน์ไหมถ้าตายใช่ไหมไม่แน่ใจนะซึ่งพี่คิดว่าสิ่งที่วีร่าขอเป็นข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเป็นพลังชีวิตของคนที่ทำพิธีก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันอารมณ์แบบว่าถ้าคนที่แข็งแกร่งพลังชีวิตเยอะเนี่ยเขารอดจากการทำพันธสัญญาแล้วก็ได้พลังปีศาจไปแต่ถ้าคนที่ไม่แข็งแกร่งเนี่ยก็โดนวีร่าดูดพลังชีวิตจนตายมันก็หมายความว่าวีร่าอาจจะได้ประโยชน์อยู่แล้วก็ได้นะอันนี้เดานะฮะแบบว่าคล้ายๆทำพันธสัญญากับปีศาจทำพันธสัญญากับซาตานอะสิ่งที่ต้องแลกคือพลังชีวิตหรืออายุขัยของตัวเองคำถามข้อต่อไปกองทัพที่มีสติปัญญาที่วีร่าหวังจะสร้างขึ้นมาหากสำเร็จรูปแบบกองทัพจะออกมาในรูปแบบไหนบ้างเช่นแนวหน้านักเวทคนวางแผนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับวงเล็บเดาล้วนๆกองทัพที่มีสติปัญญาที่วีล่าคิดจากความคิดพี่นะก็คือเป็นกองทัพที่สามารถทำตามแผนของวีล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่านี้น้องนึกออกไหมอารมณ์ตอนนี้เนี่ยคือกองทัพปีศาจเนี่ยพวกแม่ทัพเก่งจริงแต่ว่าพลทหารล่างๆอ่ะเป็นออกที่แบบวิ่งกรู ใช้กำลังบุกไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะมันทำให้การรบในบางครั้งเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพแล้วในช่วงหลังเนี่ย human เริ่มฉลาดความแข็งแกร่งอย่างเดียวเริ่มไม่ไหวแล้วดังนั้นวีล่าเนี่ยก็เลยคิดที่จะสร้างกองทัพที่ฉลาดขึ้นหลังจากที่ซิปเนี่ยเกิดขึ้นมาใช่ไหมอย่างที่บอกแหละรูปแบบก็คืออาจจะเป็นรูปแบบที่วีล่าเนี่ยบัญชาการแล้วก็ให้เขาเนี่ยทำตามได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นมีการตัดกำลังมีการซุ่มโจมตีมีการโจมตีแบบกองโจรอะไรแบบนี้แทนที่จะบุกไปข้างหน้าเฮ้อย่างเดียวนะคำถามข้อต่อไปเป็นไปได้ไหมที่โลกอบิสเบื้องล่างจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่อีกแต่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นธาตุใหม่ๆหรือเวทมนต์ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเวทมิติที่ดาซี่ค้นพบโคตรเป็นไปได้เลยฮะเพราะว่าที่เราเห็นแผนที่อาธานอร์ด้านบนเนี่ยโลกด้านบนเป็นอาณาจักรต่างๆมากมายใช่ไหมแต่โลกเบื้องล่างเนี่ยเป็นโลกอบิสหมดเลยน้องนั่นหมายความว่าโลกเบื้องล่างอบิสเนี่ยคือแบบกว้างใหญ่มากแล้วก็เป็นสถานที่ที่คนเนี่ยยังรู้จักน้อยมากดังนั้นเป็นไปได้ครับที่จะมีเวทมนต์แปลกๆมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆและก็มีฮีโร่ที่น่ากลัวที่จะโผล่ขึ้นมาในอนาคตนะฮะคำถามข้อต่อไป volkath กลับมาครั้งนี้เขาคิดจะเอาแผนชนะเทวานัสได้ด้วยวิธีไหนบ้างครับฝึก Ghost Walk หรอหรือว่าทักษะการใช้เวทมนต์ดำในรูปแบบใหม่ๆหรือแผนการรบที่รอบคอบกว่าเดิมหลายเท่าหรืออื่ื่นๆ อย่างที่พี่บอกนะว่า volkath เนี่ยเขาเป็นคนที่โคตรฉลาด ดังนั้นเขาจะไม่ทำผิดซ้ำสองเด็ดขาด จากศึกครั้งก่อนเนี่ยเหมือนเขาตายน้ำตื้นนะโดนสอนเดียวเทวนัสตายเลยถูกปะดังนั้นในครั้งนี้นะครับสิ่งแรกที่เขารู้เลยก็คือเขาเนี่ยจะต้องป้องกันตัวเองให้หนาขึ้นเอาที่ตัวเขาก่อนเลยเขาจะต้องไม่ตายง่ายเหมือนครั้งที่แล้ว ซึ่งวิธีเนี่ยเยอะมากเลยเช่นเขาเนี่ยอาจจะแบบบัญชาการรบอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีกองทัพมากมายที่แบบคอยต่อสู้กับศัตรูให้นะไม่ใช่แบบตัวเองจะไปนำทัพตลอดเวลาเหมือนครั้งก่อน แล้วก็การฝึก Ghost Walk ของมาจ้าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เข้าหาตัวราชินีเทวานัสอะไรประมาณนี้เนาะแต่จากเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยมาจ้าเคยเข้าไปแล้วนะแบบไม่ใช่ full power นะแต่ว่าแพ้กลับมานะจ้าบอกก่อนนะแล้วก็อีกอย่างอ่ะช่วงเวลาที่ volkath ตายไปเนี่ยมันนานมากน้อง ซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยพัฒนาขึ้นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวอลคาร์เองหรือว่าฝ่ายพันธมิตรของเวด้าเนี่ยดังนั้นสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันยากแน่นอนมันแน่นอน และมันมีหลายก๊กหลายเผ่าหลายปัจจัยที่มาเกี่ยวแน่ๆครั้งก่อนเนี่ยเหมือน volkath เนี่ยตั้งเผ่าปีศาจมีคนเล็กน้อยใช่ไหมแล้วพอเหมือนตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงเนี่ยตีเผ่าต่างๆตีไปตีมาแล้วเจอเทลแล้วก็ตายแค่นี้แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เนี่ยคำถามข้อต่อไปถ้าการรบครั้งนี้ volkath เอาชนะทั้งฝั่งของอาฟาต้าได้จนหมดราบคาบจะเกิดอะไรขึ้นกับเหล่าองครักษ์และแม่ทัพทหารของราชินีเทวานัสจะมีคนแปรพักไหมแล้วต้นไม้โลกจะเป็นยังไงต่อจากนิสัยของชาวอาฟาต้านะพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยมีปณิธานเดียวกันก็คือการปกป้องต้นไม้โลกแล้วน้องบอกว่าถ้าหาก volkath เนี่ยชนะฝั่งอาฟาต้าใช่ไหมทุกคนตายหมดครับพี่คิดว่าไม่มีใครแปรพักนะเพราะว่าเผ่านี้เนี่ยเป็นเผ่าเดียวที่พี่ยังไม่เห็นคนแปรพักเลยอะแล้วก็ถ้าวอลคาร์ชนะได้สิ่งที่เขาทำต่อก็คือเขาเนี่ยยึดครองป่าฟาต้าแล้วในส่วนของต้นไม้โลกอ่ะพี่คิดว่าวอลคาร์รู้นะว่ามันจำเป็นต่อโลกนี้ถ้าหากเขาทำลายต้นไม้โลกโลกอาธานอแตกเขาจะไม่ทำแต่ว่าที่รากของต้นไม้โลกเนี่ยนอกจากหน้าที่ในการยึดเกาะพื้นที่ยึดเกาะแผ่นดินอาธานอแล้วเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่ไปปิดประตูมิติที่ขึ้นมาระหว่างโลกเบื้องล่างโลกเบื้องบนจากเนื้อเรื่องของซินิสเทียถ้าหากเผ่าปีศาจเนี่ยครอบครองอาณาจักรอาฟาต้าจริงๆเนี่ยไอ portal พวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีรากต้นไม้โลกมากันอีกต่อไปแล้วปีศาจสามารถขึ้นมาโลกเบื้องบนได้ทุกที่เลยครับความชิบหายเนี่ยของจริง volkath เนี่ยของโลกของจริงเลยนะคำถามข้อต่อไปซิลอาดูอินเป็นตัวละครที่เป็นอมตะจะต้องใช้วิธีไหนในการฆ่าหรอครับยกตัวอย่างอาดูอินผมไม่แน่ใจหรือแค่อาจจะทำลายชุดเกราะหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องไม่น่าจะมีใครเทพขนาดที่แยกวิญญาณออกจากชุดเกราะของอาดูอินได้แต่วีราผมไม่แน่ใจส่วนซิลอาจจะต้องใช้ชาติที่ลมแพ้ทางอย่างดินหรือเปล่าครับเช่นลัมเบอร์อะไรแบบนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครในตอนนี้มีความสามารถระดับเหนือชั้นถึงขั้นลบตัวตนของลมไปได้หรอกแต่เทพแห่งเทพผมว่าไม่แน่ตัวละครที่น้องยกมาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหมดเลยอะซิลอย่างเงี้ยธาตุลมอาดูอินอย่างเงี้ยเป็นจิตวิญญาณใช่ไหมที่อยู่ในเกราะซึ่งวิธีที่จะฆ่า2คนนี้เนี่ยพี่คิดว่าอาจจะไม่มีนะสิ่งที่ทำได้เนี่ยเราต้องกักขังเขาไว้ในที่บางที่ฮะอารมณ์เหมือนโซแลมของอิรันดอร์ที่กักขังวิญญาณเอาไว้หรือว่าอะไรแบบนี้พี่ว่าน่าจะเป็นวิธีที่บล็อกซิลแล้วก็อาดูอินไว้ได้นะแต่ว่าถ้ากำจัดแบบ completely เลยเนี่ยไม่น่าได้นะเพราะเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอยู่แล้วอะไปฆ่าเขาไม่ได้นะคำถามข้อต่อไปการดำรงอยู่ของอาดูอินคือการ control ของวีราหรือเปล่าครับอันนี้ส่วนตัวสงสัยนานแล้ว จากประวัติของอาดูอินเนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนสนิทของเทนเป็นแม่ทัพของนอร์แมนที่แบบเคยไปตีฝั่งปีศาจวีล่ามาหลอกถึงขั้นต้องถอยร่นแล้วต้องแบบเอาโอเมนมาสู้อ่ะแล้วอาดูอินกับเทนเนี่ยทะเลาะกันเทนเนี่ยกลับนะเพราะเทนคิดว่าต่อสู้ต่อไปในตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แต่อาดูอินเนี่ยสู้ต่อพร้อมกับพันธมิตรเวด้าแต่เขาเนี่ยโดนวีล่าหลอกส่งผลให้วีล่าเนี่ยใช้เวทไฟเย็นเนี่ยเผาร่างอาดูอินที่เป็นมนุษย์เนี่ยมอดไหม้ไปหมดเหลือแค่เกราะที่เวด้าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาดูอินเนี่ยเหลือแค่จิตวิญญาณในการต่อสู้จิตวิญญาณทางด้านการเป็นมนุษย์อะไรต่างๆหายหมดแล้วนะตอนนี้เขาคิดแค่ว่าเขาต้องต่อสู้เขาต้องฆ่าเขาต้องสู้เขาต้องสู้แค่นี้แล้วไอ้จิตวิญญาณนี้โดนวีล่าสะกดเหมือนวีล่าเนี่ยไปตั้งโปรแกรมว่าแกต้องสู้นะแกต้องสู้นะอะไรประมาณนี้อย่างเดียวเลยอะดังนั้นที่น้องถามว่าการดำรงอยู่ของอาดูอินคือการ control ของวีล่าไหมไม่เชิงวีล่าเนี่ยควบคุมอย่างเดียวแต่ว่าจิตวิญญาณของเขาอะพี่ไม่แน่ใจว่าทำไมมันยังอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนื้อเรื่องอาดูอินอะจริงๆมันน้อยมากน้อยพอๆกับเทเลยอะทั้งๆที่เป็นตัวที่สำคัญนะฮะคำถามข้อต่อไปเมื่อพูดถึงเรื่องความถึกแล้วดูเหมือนจะมี 2 คนที่ผมสงสัยมานานนั่นก็คือมาล็อกซีเนียลยืนบวกกัน 1-1 แบบ deathmatch ใครจะยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายครับอันนี้พี่ให้มาล็อกนะเพราะว่ามาล็อกเนี่ยภาษีดีกว่าทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเขาเนี่ยเป็นมนุษย์กึ่งเทพแล้วก็ถ่ายเลือดปีศาจมีความแข็งแกร่งใช่ปะแต่ว่าซีเนียลเนี่ยเขาเป็นวิสุทธิชนเป็น human ถึงแม้ว่าจะมีพลัง warp แต่ว่าถ้าหาก deathmatch 1-1 เนี่ยพี่เทไปทางมาล็อกนะครับคำถามข้อต่อไปโลริออนตอนนี้หลบหนีไปอยู่ที่ไหนองค์กรไนเนสก็ไปไม่ได้เพราะถูกอิกกี้ยึดไปแล้วมีแนวโน้มกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะไปพักพิงที่ล็อกไฮม์เท่ากับว่าตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรแล้วมีโอกาสที่จะเข้าร่วมกับล็อกไฮม์แบบ 100% ไหมครับแบบถ่ายเลือดไปเลยคำตอบของพี่ก็คือตอนนี้พี่ไม่รู้นะว่าโลริออนหายตัวไปไหนนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่บอกแต่ว่าเขายังไม่ตายนะสักวันเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาอีกนะจากข้อมูลของอิกกี้นะแล้วน้องก็ถามว่ามีแนวโน้มกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะไปพักพิงกับล็อกไฮอันนี้พี่ให้ประมาณ 20-30% นะจะไปพักพิงกับล็อกไฮแบบว่าไปขออาศัยอยู่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าโอกาสที่เข้าร่วมกับล็อกไฮแบบ 100% แบบถ่ายเลือดพี่ว่าไม่ใช่อย่าลืมนะว่าโลริออนในตอนนี้เนี่ยเขาไม่รู้เป็นมนุษย์อีกหรือเปล่านะเพราะเขาเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากไอหินที่อกของเขาอ่ะพี่ไม่รู้ว่าตอนนี้โลริออนเนี่ยมีเลือดเหมือนชาวบ้านหรือเปล่าแล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยต้องการเป็นใหญ่อ่ะเขาไม่อยากไปเป็นลูกน้องใครนะพี่ว่านะคำถามข้อต่อไปที่เมื่อก่อนนู้นไอริสามารถตัดปีกมาหลอกอย่างภาคภูมิใจได้ไอริเก่งขนาดนั้นเลยเหรอครับหรือว่าตอนนั้นมาหลอกไม่ได้แข็งแกร่งเท่าตอนนี้ที่สู้สูสีกับทูเลนแล้วถ้าหากสู้กันอีกมาหลอกมีโอกาสตัดศีรษะของไอริเพื่อเป็นการล้างแค้นอย่างที่เขาหวังไว้ได้ไหมครับอันนี้ขอเกริ่นนิดนึงนะเรื่องที่ไอริสามารถเฉือนปีกมาหลอกเนี่ยมันอยู่ในข้อมูลเก่าซึ่งตอนนั้นมันเหมือนเป็นตอนที่มาหลอกเนี่ยยกทัพมาแล้วไอริกับพันธมิตรของเวด้าเนี่ยก็คือแบบไปต่อสู้ใช่ปะแล้วไอริเนี่ยไปเฉือนปีกมาหลอกคือแค่เฉือนนะไม่ใช่ตัดปีกออกไปทั้งยวงนะครับซึ่งตัวมาหลอกเองเนี่ยเขาเนี่ยแคร์ปีก มากๆเขาเนี่ยแค้นไอริถึงขั้นแบบว่ามีข้อมูลเขียนว่าเขาเนี่ยอยากจะตัดเปียไอริน่ารักไหมภาษาไทยแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะตัดหัวเหมือนที่น้องบอกเลยนะฮะซึ่งการต่อสู้ในครั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่1-1กันน้องมันเหมือนเป็นการแบบต่อสู้เป็นกองทัพแบบนัวๆแล้วไอริเนี่ยไปเฉือนปีกมาได้ทีนึงอะไรประมาณนั้นนะเท่าที่พี่คิดอะนะไม่ใช่แบบ1-1แล้วไอริเนี่ยแบบไปเป็นต่อไปยืนหนึ่งเพราะว่าด้วยความเป็น human ของไอริเนี่ยสู้มาหลอกไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแล้วน้องถามว่าถ้าสู้กันอีกมาหลอกมีโอกาสตัดหัวไอริไหมเพื่อเป็นการแก้แค้นถ้า1-1กันอะยังไงไอริก็ตายนะน่าจะตายคามือเลยแหละเพราะว่า skill เนี่ยมันต่างกันจริงๆริวนุอิการิเนี่ยไม่ช่วยนะบอกก่อนนะคำถามก็ต่อไปการชิงตัวไวโอจากหลายๆฝ่ายล็อกไฮไม่คิดที่จะทำบ้างหรอครับหรือว่าตอนนี้โฟกัสที่การฟื้นฟูกำลังของ volkath และพัฒนาและสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกใต้ดินอบิสอยู่ก่อนแล้วค่อยไปตลบหลังเอาอีกทีในส่วนเนื้อเรื่องล็อกไฮเนี่ยเหมือนที่พี่บอกนะว่า comic เนี่ยมันไม่เล่าเลยฮะแต่พี่คิดว่าหลังจากที่ volkath คืนชีพขึ้นมาเนี่ยล็อกไฮเนี่ยน่าจะเตรียมตัวหลายๆอย่างในการรบครั้งต่อไปในสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อแก้แค้นนะฮะเหตุการณ์ต่างๆใน comic เนี่ยล็อกไฮรู้แหละแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเคลื่อนไหวอะไรบ้างดังนั้นพี่ไม่ขอ confirm แล้วกันเพราะว่าในตอนนี้พี่คิดว่าเนื้อเรื่องฝั่งล็อกไฮมันกำลังจะมาแล้วใน comic อ่ะอันนี้ต้องคอยติดตามกันนะว่าจะทำยังไงต่อนะแล้วก็พี่ชอบอีกหนึ่งเหตุผลที่น้องบอกว่าการที่ล็อกไฮไม่ออกตัวแรงเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะ volkath ยังไม่แข็งแรงพอก็ได้เพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนที่บอกว่าตัวละครมันเยอะเผ่าฝ่ายอะไรแบบมันเยอะขึ้นมันซับซ้อนขึ้นเยอะนะฮะดังนั้นล็อกไฮไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อจุดชนวนสงครามแล้วอ่ะมันมีคนอื่นทำให้แล้วนะฮะคำถามข้อต่อไป volkath วีรากาลีมาจ้า4คนนี้จะมีความรู้เรื่องพิธีบูชาวิญญาณที่โลริออนทำไปแต่ไม่สำเร็จหรือเปล่าครับแล้วถ้ารู้เรื่องนี้คิดจะทำหรือเปล่าหรือค่อยๆสร้างจากสิ่งเล็กๆและขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆโดยไม่ใช้วิธีรวดเร็วแต่เสี่ยงแบบโลริออนแต่กลับใช้กลยุทธ์ที่ใช้ได้ง่ายแต่ใช้เวลานาน4คนที่น้องบอกมาเนี่ยมันเป็นอดีตนักเรียนของเวด้าหมดเลยเนาะจาก ROV Comic เนี่ยมันทำให้รู้ว่าข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับพิธีบูชายันเกี่ยวกับพิธีเรียกเทพแห่งเทพเนี่ยมันอยู่ในคัมภีร์ต้องห้ามที่เวด้าเนี่ยล็อกเอาไว้ใช่ไหมไม่ให้ใครรู้2คนที่พี่คิดว่าน่าจะรู้ก็คือคู่รักล่ะมาจ้าว volkath นะฮะเพราะมาจ้าเนี่ยเป็นผู้นำเวด้าน่าจะเข้าถึงข้อมูลได้ volkath ก็เป็นแฟนไงแต่ในส่วนของวีร่ากาลีเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็น้องคิดต่อว่าถ้ารู้แล้วทำไมไม่ทำในเมื่อแบบมันเกิด potential มันเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรงมากๆใช่ไหมน้องต้องย้อนไปตอนนั้นก่อนเหมือนที่บอก volkath เนี่ยหลังจากที่ฆ่าเบรนมาเนี่ยพวกเขาน้อยมากแล้วเขาเนี่ยต้องทำอะไรหลายอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดเช่นแบบว่าหนีลงไปที่โลกเบื้องล่างอบิสถ่ายเลือดตัวเองให้อยู่ที่นั่นได้แล้วก็แบบว่าสร้างเผ่าปีศาจมันมีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าพวกเขาน้อยฮะเขาไม่สามารถคิดการใหญ่แบบที่โลริออนทำในตอนนี้ได้อะดังนั้นน้องเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะเพราะว่า scenario ของ2คนนี้สถานการณ์ความพร้อมเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยคำถามข้อต่อไปพวกผู้ที่มีพลังการ buff ในการทำสงครามพี่คิดว่าของใครดีที่สุดครับคริสซิกจากอฟาตา ลูอี้จากเวด้าซิปจากล็อกไฮม์คริสิกเนี่ยมีพลังแบบว่าหายตัวใช่ไหมแล้วก็แบบว่าทำให้พันธมิตรเนี่ยหายตัวแล้วก็หนีออกมาได้แบบเป็นหน่วยสอดแนมลูอี้เนี่ยโคตรเทพเลยใน comic นะที่พลังแบบว่า teleport warp ฟึบไปถึงจุดหมายใช่ปะแล้วก็ซิปเนี่ยมีพลังมิติอยู่ในท้องสามารถขนพลทหารไปในจำนวนมากๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถแบบว่า save คนสำคัญไปได้จากเนื้อเรื่องการคืนชีพพี่คิดว่า3คนนี้เนี่ยคนที่แบบ practical แล้วก็มีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้บ่อยที่สุดเนี่ยก็คือซิปฮะเพราะคริสิกเนี่ยการหายตัวอาจจะทำได้แค่แบบคนไม่เยอะใช่ไหมอาจจะแบบแค่หน่วยสอดแนมเท่านั้นแล้วก็ลูอี้เนี่ยจาก comic น้องเนี่ยพลังน้องสุดยอดจริงแต่ว่าน้องเนี่ยใช้ได้ไม่ตลอดนะใช้ทีน้องสลบนะครับแต่ในส่วนของซิปเนี่ยเหมือนใช้ได้ไม่จำกัดเลยแล้วก็เผ่าพันธุ์ของซิปเนี่ยอาจจะสามารถเพาะได้นึกออกไหมก็แบบมีหลายๆคนได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพี่คิดว่าถ้าผู้ที่มีพลัง buff ที่น้องบอกเนี่ยพี่เลือกซิปจากล็อกไฮนะครับคำถามข้อต่อไปอันนี้ผมสงสัยมานานมากๆและสุดๆขนาดร่างกายของลัมเบอร์และเครสตอนอยู่ในน้ำใครร่างกายใหญ่กว่ากันครับแล้วถ้าสู้กันจะสูสีมากไหมแต่รู้สึกว่าน้ำจะชนะดินนะครับวงเล็บถ้าพูดถึงเรื่องการแพ้ของธาตุแต่ดูเหมือนลัมเบอร์จะถือภาษีเหนือกว่าเพราะเป็นหนึ่งในสององครักษ์ของราชินีอันนี้นะพี่ไปค้นมาจากข้อมูลของเกมเนาะเนี่ยดูจากส่วนสูงเลยน้องเครสเนี่ยสูงกว่านะครับอันนี้เห็นไหมไปดูง่ายๆเลยนะครับตามนี้เลยนะแล้วก็ถ้าสู้กันใครจะชนะอันนี้พี่ว่าเอาเรื่องธาตุมาคุยไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องดูหลายๆปัจจัยนะว่าสู้ที่ไหนดังนั้นพี่บอกไม่ได้นะว่าถ้าสองคนนี้สู้กันใครจะชนะนะครับคำถามข้อต่อไปวีราได้อะไรตอบแทนจากผู้ที่เรียกตนเองไปทำพันธสัญญาการผูกมัดวิญญาณหรอหรือว่าอายุไขหรือพลังครับอันนี้นะจากที่พี่ตอบไปข้อบนๆของน้องแล้วเนาะพี่คิดว่าการทำพันธสัญญากับวีราเนี่ยวีราน่าจะได้อายุไขของคนทำพันธสัญญาเป็นการตอบแทนน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่เธอต้องการเนาะแล้วก็พวกเวทมนต์ดำเนี่ยมันจะมี ability ในการ maintain ตัวเองไม่ทำให้ตัวเองแก่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะอันนี้พี่กาวนะจ๊ะเด็กๆเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลคำถามข้อต่อไปอันนี้อยากรู้มากๆเลยครับคือพลังของกิลเดอร์เนี่ยจับอะไรก็เป็นทองไปหมดเลยหรือเปล่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตถ้าเป็นแบบนั้นโกงมากเลยสิครับเพราะแบบมันจะหักล้างสมดุลของ limit ตัวละครหรือเปล่ามันพอจะมีเงื่อนไขระบุไหมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นทองได้จะต้องมีพลังสูงกว่าคนนั้นๆหรืออะไรแบบนี้ผมขอพาดพิงถึงฝั่งจินน่าหน่อยคือจินน่าสามารถเห็นอนาคตและสร้างคำทำนายแต่ไม่สามารถมองเห็นอนาคตของอิลูเมียได้ซึ่งอิลูเมียบอกว่าเพราะข้าพลังเหนือกว่าเจ้าไงล่ะประมาณนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้พลังของกิลเดอร์จะคล้ายๆกันหรือเปล่าวงเล็บอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ากิลเดอร์สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตกลายเป็นทองได้หรือเปล่าแต่เหมือนว่าผมได้ยินมาจากสักที่หนึ่งอาจจะเป็นประวัติเก่าหรือบิดเบือนประวัติของคนในกลุ่มหรือเปล่าผมไม่รู้จากประวัติเก่าของกิลเดอร์เนี่ยมันบอกอย่างนั้นนะก็คือเขาเนี่ยจับอะไรก็เป็นทองไปหมดใช่ไหมแต่ว่าจากประวัติใหม่อัปเดตแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยฮะกิลเดอร์ไม่ได้มีพลังแบบนั้นอีกแล้วเขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีชาวออกคาที่มีความศรัทธาในเวด้าแล้วก็ได้ไต่เต้าขึ้นไปทำงานเป็นตำแหน่งสูงๆในเวด้าคือแบบจัดการเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องภาษีซึ่งด้วยความที่เขาเนี่ยรวยมากทำให้เขาเนี่ยได้ฉายาว่าราชาแห่งทองคำแล้วก็ร่างกายเนี่ยประดับประดาด้วยทองคำนะตามฐานะความรวยของเขานะดังนั้น ability ในการจับอะไรเป็นทองของกิลเดอร์เนี่ยปัดตกนะครับไม่มีแล้ว อันนี้จากที่พี่รู้เนาะน่าจะเคลียร์นะฮะคำถามข้อต่อไปต้นกำเนิดของพลังของกิลเดอร์มาจากไหนล่ะครับแล้วพลังทองคำใช้อะไรในการต่อสู้ได้บ้างแล้วพอจะสู้กับทาร่าที่ตอนนี้พร้อมจะล้างแค้นเต็มที่ได้หรือเปล่าพลังแตะเป็นทองของกิลเดอร์นะครับเหมือนข้อบนเลยครับปัดตกไม่มีแล้วนะครับแล้วน้องถามว่าจะสู้กับทาร่าในตอนนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้พี่เชียร์ฝั่งทาร่านะไม่รู้เหมือนกันนะเพราะตอนนี้ทาร่าเนี่ยถ่ายเลือดแล้วไงคือเก่งขึ้นแล้วแต่กิลเดอร์ตัวเขาเองเหมือนเป็น feel บริหารนะเขาไม่ใช่เป็น feel ต่อสู้อ่ะพี่คิดว่าถ้าต่อสู้กันเนี่ยพี่เทไปทางทาร่านะฮะคำถามข้อต่อไปตอนนี้จินน่าฝึกฝนถึงขีดจำกัดของตัวเองหรือยังครับฝึกฝนสมาธิเพื่อให้มองเห็นอนาคตของคนที่ไม่เคยมองเห็นได้และเมื่อตอนที่จินน่าถูกช่วยโดยอิลูเมียตอนนั้นเขามองเห็นแค่อนาคตของคนธรรมดาสามัญชนเท่านั้นแต่อยากรู้ว่าตอนนี้เขาสามารถทำได้ถึงขั้นมองเห็นอนาคตของมนุษย์กึ่งเทพได้หรือยังส่วนตัวพี่คิดว่ายังนะเพราะว่าอย่าลืมว่าพื้นเพ base ของจินน่าเนี่ยถึงเขาจะมี ability ในการแบบเห็นอนาคตเนี่ยเขาเนี่ยเป็นมนุษย์อาจจะมีพลังพิสดารพลังพยากรณ์ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ที่เวด้าแล้วเนี่ยเขาน่าจะยังไม่สามารถดูกึ่งเทพได้อะแต่ว่าวิสุทธิชนเนี่ยดูได้นะเพราะจากเนื้อเรื่องของยอนเห็นไหมที่เขาเคยไปแนะนำยอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลเวลนั้นอ่ะพี่ว่าน่าจะดูได้คำถามข้อต่อไปตอนนี้จินน่าสามารถมองเห็นอนาคตของใครได้บ้างมีลอเรียลอิลูเมียลูอี้ซีเนียลทูเลนไลท์ฟลอเวอร์คำตอบที่พี่เดาได้นะพี่คิดว่าทุกคนแหละยกเว้น3จอมเทพที่เหลือเนี่ยน่าจะแบบพอเห็นอนาคตได้บ้างแต่ว่าเห็นมากเห็นน้อยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะฮะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่าใครก็ตามในอาธานอสามารถอัญเชิญเทพแห่งเทพกลับมาได้แล้วต้องการครอบครองพลังเทพแห่งเทพจะยอมมอบให้หรือเปล่าครับหรือว่าการอัญเชิญจะเป็นเพียงแค่การอัญเชิญพลังบางส่วนมาสถิตเฉยๆอันนี้ส่วนตัวเนาะพี่คิดว่าจากวิดีโอ cinematic ของ Violet Demonic Mob อะพี่ว่าน่าจะเป็นการอัญเชิญพลังมาบางส่วนเพราะการไปเชิญเทพแห่งเทพตัวเป็นๆมามันดูเวอร์วังอ่ะมันดูเป็นไปไม่ได้เกินไปอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าเทพแห่งเทพเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต beyond โลกใบนี้ไปแล้วนะไม่ใช่ใครจะเชิญเขาก็มาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอัญเชิญพลังบางส่วนที่เขามีอะไรเอามาใช้ก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้เหมือนที่โรลิออนทำแต่สุดท้ายนะโดนลูกรัก GM เนี่ยเตะตัดขาไงทำไม่สำเร็จนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่ 41 ในวันนี้นะเป็นคำถามของน้องคนเดียวเลยนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันแล้วเดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่ขอมาตอบต่ออีก30 ข้อเนาะอย่างที่บอกว่านี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นหลักนะครับครั้งหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ